สวัสดีเพื่อนๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่างโอเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่อง เกี่ยวกับจานดาวเทียมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาพูดคุยถึงกับกล่อง SX นะครับ เป็นกล่องรุ่นเก่าแล้วแหละนะครับของ PSI นะครับ ทีนี้ในการ ที่เขาเปลี่ยนไทยคม นะครับ เปลี่ยนจานเปลี่ยนดาวเทียมนะครับ เป็นไทยคม 8 นะครับสำหรับจาน KU band นะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่าคลื่นความถี่จาก เดิมยิง 11300 ด้วย ตอนนี้ก็ยิงแค่ 10600 นะครับ ในคลื่นความถี่ 10600 เท่านั้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไทยคมด้วย ทีนี้เรามาพูดถึงนะครับ ว่ากล่องรุ่นเก่าอาจจะไม่ อัปเดต หรือไม่ OTA นั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถรับชมช่องต่างๆ ที่ ยิงสัญญาณให้บริการได้นะครับ วิธีการแก้ไขเรามาพูดถึงวิธีการแก้ไขนะครับ วันนี้ฝากให้เพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่างโอนะครับ ก็ให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะมีความรู้ดีๆมาฝาก เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ เกี่ยวกับงานซ่อมบ้าง เกี่ยวกับจานดาวเทียมบ้างนะครับ เกี่ยวกับงานไฟฟ้าบ้างเรามาดูกันนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ อันนี้กล่อง SX นะครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆไปที่ จานดาวเทียมนะครับ ให้ไปดูนะครับว่าเป็นหัว รุ่นใหม่หรือไม่นะครับ หัวที่ยกเลิกไปส่วนมากก็จะเป็นหัวรุ่นเก่าพวกจาน DTV แล้วก็ True Vision รุ่นเก่านะครับ จานแดงนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้จานนั้นอยู่ก็ให้ไปหาซื้อหัวจานดาวเทียมนะครับ มาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนผมก็ทำคลิปให้รับชมแล้วแหละนะครับ ว่าวิธีการเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะครับ ก็ให้เปลี่ยนหัวเสร็จ ทีนี้เรามาถึงกล่องนะครับ ถึงกล่องเราก็ตั้งค่ากล่องให้มันสามารถรับชมได้นะครับ ให้มันสามารถ OTA ได้นั่นเองนะครับ แล้วเรามาชมกันนะครับ ให้ไปที่เมนูนะครับ กดเมนูแล้วก็ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นงานนะครับ มีงานข้างๆบ้านนะครับ เพราะว่าผมเองก็ อยู่ข้างถนนด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมองเห็นหรือไม่นะครับ ให้กดเมนูแล้วก็กด0 4ตัวนะครับ กด0 4ตัว แล้วไปที่นะครับ การตั้งค่าระบบนะครับ การตั้งค่าระบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องรุ่น SX นะครับ หน้าตาก็เมนูก็จะเหมือนกล่องรุ่น OKX นะครับ หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แล้วไปที่ตั้งค่า OTA นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะต่อสายสัญญาณก่อนนะครับ ต่อสายสัญญาณนิดนึงนะครับ สายสัญญาณไปใส่ ต่อนะครับ เราต้องมั่นใจว่า จานดาวเทียมเรามีสัญญาณนะครับ มันถึงจะสามารถ OTA ได้นะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ โอเค ทีนี้ให้ตั้งค่าตามนะครับ ตัวแรกให้เป็น 12687 นะครับ ตัวนี้ผมก็น่าจะตั้งไว้แล้วนะครับ ตั้งไว้แล้วนะครับ ให้ตั้งตามผมเลยนะครับ ตัวแรก 12687 ตัวที่2 30,000 ตัวที่3นะครับ ตัวที่3ก็จะเป็น 01519 นะครับ ตัว 22K ก็เปิดไปด้วยนะครับ แบนก็เป็นตัว V นะครับ ตัว T ก็เปิดไปด้วยนะครับ คลิปที่ผ่านมาเพื่อนๆบอกว่าคอมเมนต์ว่ามองไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ คลิปนี้ผมว่าน่าจะชัดอยู่นะครับ น่าจะมองเห็นชัดอยู่นะครับ เพราะว่าถ่ายใกล้พอสมควรนะครับ เกือบกับจอเลยทีเดียวนะครับ ตั้งตามผมเลยนะครับ ตั้งตามผม ตั้งตามนี้นะครับ ตั้งตามนี้เสร็จนะครับ ไปที่รีโมทแล้วก็กดนะครับ กด exit นะครับ กดออกนะครับ ปุ๊บ แล้วก็จะมาที่ ต้องการบันทึกหรือไม่ เราบอกว่าตกลงนะครับ กดตกลง ทีนี้เครื่องของเราก็จะทำการ OTA โดยอัตโนมัตินะครับ ก็จะสามารถรับชมได้เป็นปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ OTA ให้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็คือจานKU band นะครับ สำหรับจานเพื่อนๆที่ใช้ ระบบ C band นะครับ จานตะแกรงจานใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าตั้งค่ากันอย่างไรนะครับ ถึงจะทำให้มันอัปเดตให้เรานะครับ ว่ากล่องรุ่นนี้ก็เป็นกล่องรุ่นเก่าแล้ว ถ้าเราไปถามช่างมาตรฐานหรือว่าช่างค่าใกล้ๆบ้านหรือว่าศูนย์บริการเขาก็บอกว่าให้เราเปลี่ยนกล่องสัญญาณอย่างเดียวนะครับ อันนี้มันก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราซื้อมาก็ มีราคานะครับ ซื้อกล่องใหม่มันก็ไม่ใช่ว่า แค่ 20-30 บาทนะครับ พอที่จะซื้อง่ายๆนะครับ แล้วก็รอนะครับ รออัปเดตเสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เย็นเร็วเย็นนานนะครับ อันนี้ก็เป็นโลโก้ปัจจุบันนะครับ โลโก้ปัจจุบัน นี่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ สามารถรับชมได้นะครับ เราดูช่อง7กันนะครับ สัญญาณก็มีนะครับ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ รู้ได้ยังไงนะครับว่า เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่ามันอัปเดตให้เราจริงๆนะครับ มันยิงดาวเทียมไทยคม8จริงๆ ให้เราเข้าเมนูแล้วก็กดรหัสนะครับ04ตัวนะครับ แล้วก็เข้าไปการตั้งค่ารายการนะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งค่าดาวเทียมนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นไทยคม8ชัดเจนนะครับ ก็จะขึ้นเป็นไทยคม8 KU นะครับ ชัดเจนนะครับ ก็สามารถรับชมได้ปกตินะครับ อันนี้ก็คือมันอัปเดตให้ซอฟต์แวร์ให้เราเป็นปัจจุบันเรียบร้อยนะครับ รับรองได้ว่า รับชมได้ปกติแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปชม วิธีการตั้งค่าระบบ C band กันนะครับ ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่างโอไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกับจานระบบ C band นะครับ ระบบ C band ว่าเราจะตั้งค่าอย่างไรนะครับ ให้มันอัปเดตนะครับ แล้วเรามากดดูสัญญาณนะครับ สัญญาณรุ่นเก่าก็จะเป็นตัวที่เป็น ความถี่ 11300 อยู่เลยนะครับ ตัวนี้ผมไปถอดมาจาก กล่องจาน KU นะครับ จาน KU ก็จะเป็นค่า 11300 อยู่เลยนะครับ มันไม่มีสัญญาณนะครับ ไม่สามารถรับชมได้แน่นอนนะครับ เราต้องทำการ OTA มันนะครับ ถ้ามันไม่ทำให้เราเราต้องกระตุ้นมันให้มันทำให้ได้นะครับ โดยการเข้าไปที่เมนูนะครับ เดี๋ยวผมขอซูมแป๊บหนึ่งนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะมองเห็นชัดเจนนะครับ รอบนี้นะครับ พอผมเอากล้องมาจ่อกับหน้าจอเลยนะครับ เพราะว่าหน้าจอผมตัวนี้ก็ เล็กนะครับ จอเล็กนะครับ ให้เข้าที่เมนูนะครับ กดเมนูนะครับ แล้วก็รหัส04ตัวนะครับ ให้เข้าไปที่ตั้งค่าระบบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตั้งค่า OTA นะครับ นี่ก็จะขึ้นมานะครับ ผมทำมาหลายคลิปแล้วก็จะไม่อธิบายมากมายนะครับ ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ บางครั้งกล้องก็จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ จะพยายามนะครับ ตั้งค่าตามผมเลยนะครับ ตัวแรกก็จะตั้งเป็น 04120 นะครับ 04120 ตัวล่างก็มาก็ 30,000 ถูกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 00519 นะครับ 00519 นะครับ ตัวนี้ก็เปิดไว้ด้วยนะครับ นี้ก็จะเป็นแบนน่าจะเป็นแบนฮอนะครับ ตัว H นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ ตั้งครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนดูนะครับ แล้วก็ตั้งตามผมเลยนะครับ แล้วกด exit ออกนะครับ ก็จะมาหน้าตกลงนะครับ ก็ตกลงนะครับ นี้ก็รอให้มันอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอมันอัปเดตเสร็จก็จะ เรียบร้อยนะครับ สามารถรับชมได้ปกติเลยนะครับ จอก็จะดับไปครั้งหนึ่งนะครับ ดับไปครั้งหนึ่งก็จะขึ้นมา เป็นหน้าที่จะสามารถอัปเดตให้เราได้นะครับ นี่นะครับ เริ่มอัปเดตแล้วนะครับ นี่ก็จะสามารถรับชมได้เป็นปกติเลยนะครับ
ค่ะก็มีการ เหมือนกับในความ
เป็นปกติเลย ดูช่อง 35 นะครับ เรามาดูนะครับว่า รู้ได้ไงว่ามันอัปเดตให้เรานะครับ เข้าไปที่เมนูเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้าไปที่ตรงที่เดิมนะครับ ตั้งค่าดาวเทียมนะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นเป็นชัดเจนนะครับ เป็นไทยคม 6 นะครับ เป็นไทยคม 6 ชัดเจนนะครับ ระบบ C band นะครับ 05150 นะครับ ชัดเจนนะครับ ก็คือมันอัปเดตให้เราเรียบร้อยนะครับ สามารถรับชมได้ปกติเลยนะครับ นะก็จะเป็น เทคนิคดีๆนะครับ จากช่างโอนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ ลงไปหน้า Facebook ของตัวเองก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะได้มีคนมา เห็นความรู้ดีๆเยอะๆนะครับ วันนี้ช่างโอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ